สวัสดีครับผมอาจารย์โมทิพจักขู่นะครับ พบกันอีกเช่นเคยในการเรียนรู้วิชาดูดวงเลข7ตัว4ฐานนะครับ สำหรับในวันนี้ มาตามคำขอนะครับหลายๆคนเคยอ่านคอมเมนต์แล้วอยากจะรู้ว่าดวงตองนะครับหรือ คนที่เกิดวันเดือนปีเป็นเลขเดียวกัน เวลาเราทายดวงชะตาแบบนี้ เราจะทายยังไงนะครับ บางทีแล้ว บางหมอดูบางท่าน ก็บอกว่าดวงชะตานี้เป็นดวงแข็ง ดวง เด็ดเดียว ดวงดูยากดวงไม่ดูดวงดูไม่ได้อะไรเงี้ยก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ ไม่มีดวงชะตาไหนที่เราดูดวงไม่ได้นะครับเพียงแค่เรา จะรู้วิธีการหรือเปล่านะครับ วันนี้ ก็จะมาสอนเทคนิคการดูง่ายๆพื้นฐานเลยนะครับสำหรับ ดวงชะตาเลขตองนะครับดูยังไงนะครับ ความจริงแล้วเนี่ย การดูเลขตองแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเล่าเรื่องยากถ้าสมมุติว่าเราคาดหวัง มากเกินไปนะครับ อันดับแรกเนี่ยเวลาผมดูดวงชะตาเนี่ยผมจะดู พื้นฐานเลยปากก่อนนะครับปากเป็นดาวอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับ ก็ทายตามตำราเลยครับปากเป็นดาวอาทิตย์ก็ พูดจาเผ็ดร้อนตอบโต้รุนแรงเจรจาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มีวาทะเฉียบคม พูดมาอะไรมาก็สวนกลับได้ทันทีนะครับ แล้วเวลาเราดูเนี่ย เราก็เล่าจากดวงดาวของดวงอาทิตย์ที่มีความหมายแล้วก็เล่าจาก ดาวสีในพื้นชะตาในทักษะกำเนิดนั่นเองนะครับก็ ดาวสีเป็นดาวอาทิตย์ก็ ผู้ใหญ่ก็ให้คุณเจรจาอะไรก็สำเร็จนะครับ ต่อมาก็มาดูที่ใจนะครับใจก็เป็นดาวอาทิตย์เหมือนกันใจร้อนวู่วามทำอะไรหวังผลสำเร็จทันทีดาวอาทิตย์เป็นใจอยู่บ้านไม่ติดอยู่ที่ไหนต้องโยกย้ายถิ่นฐานเปลี่ยนแปลงบ่อย หรือไม่อย่างนั้นก็ ในวัยเด็กก็ต้องเคยมีการย้ายบ้านย้ายใหญ่จากถิ่นที่อยู่จากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ในตำแหน่งลาภะ ดาวอาทิตย์อีกเช่นเดียวกันแล้วก็ทายดาวอาทิตย์ ในเรื่องลาภผลต่างๆเจ้าชะตาเองมีลาภผลพิเศษจากผู้ใหญ่เอาดาวอาทิตย์มาเชื่อมกับปิตาเอาดาว ภพมาเชื่อมกันนะครับลาภะมาเชื่อมกัน ก็จะเล่าเรื่องลาภผลมาจากปิตาเพราะฉะนั้นเจ้าชะตานี้ก็ได้ลาภผลมาจากผู้ใหญ่ นะครับ เวลาเราถ่ายเราก็จะเชื่อมภพเข้าหากันเจ้าชะตาเองเนี่ยมีลาภผลจากพันธุจากครอบครัว ก็ได้ก็มีความหมายเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้ว เราถ่ายปากใจที่นั่งเป็นพื้นฐานเนี่ย เพื่อถ่ายง่ายๆก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะมาเริ่มดูแล้วว่า ดาวคู่ดาวที่มีความหมายเพิ่มเติมนะครับอย่างในดวงชะตาเนี่ยมีดาวอาทิตย์ ฐานกำลังที่4เนี่ยเป็นดาวอังคารเป็นคู่ศัตรูนะครับอาทิตย์ผิดอังคาร เพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์กับอังคารเจอกันก็เป็นคู่ศัตรูกันก็ทำให้ บั่นทอนในเรื่องอะไรเจ้าชะตาเอง ลาภผลต่างๆเนี่ยกว่าจะได้มาต้อง เกิดความเสียหายแตกหักอุปสรรคมากกว่าผู้อื่น เพราะดาวคู่ศัตรูมาบั่นทอนนั่นเองนะครับ คำพูดจาของเจ้าชะตาเองเนี่ยที่เป็นดาวอาทิตย์ที่เผ็ดร้อนธรรมดาเนี่ย มีดาวอังคารมาร่วม ก็ทำให้พูดจาเผ็ดร้อนแตกหักเข้าไปใหญ่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพูดจาจะแรงขึ้นกว่าคนปกติที่ดาวอาทิตย์ธรรมดาทั่วไปเพราะมีดาวอังคารมาร่วมนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อมีดาวอังคารมาร่วม เราก็สามารถเชื่อมภพนะครับจากดาวอังคารนะครับเชื่อมภพจากดาวอังคารเนี่ย ดาวอังคารของเขาเนี่ย โยงไปที่ทาสาเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า คำพูดเขาเราเชื่อมไปดูที่ปิตาถึงแม้คำพูดของเขาเป็นปิตาเป็นดาวที่แตกหักก็จริงนะแต่คำพูดของเขาเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบอาสาช่วยเหลือผู้อื่น ใครมีปัญหาอะไรเนี่ยไม่ต้องมาขอร้องหรอกเขาออกปากช่วยก่อนเลยเพราะปากคำพูดของเขาไปตกที่ตำแหน่งทาสานั่นเองนะครับใจของเขา ก็โยงไปที่ทาสาเช่นเดียวกันก็เป็นคนที่มีใจอาสาช่วยเหลือคนอื่นแก้ปัญหากับคนอื่น ถึงแม้ในบางครั้ง เขาอาจจะเป็นคนที่ตรงผงผางชงชังในคำพูดเพราะมีดาวแตกหักแต่ ของเขาเองก็เป็นคนที่อาสาช่วยเหลือคนอื่นเช่นเดียวกันนะครับส่วนเรื่องลาภผล เขาเองเนี่ยเป็นคนที่ เราก็จะบั่นทอนละลาภผลสิ่งที่จะได้รับใช่ไหมครับ แต่ว่าลาภผลเขามาไปตกทาสาเพราะฉะนั้นลาภผลที่เขาจะได้เนี่ย เขาก็ได้มาเพื่อไปให้คนอื่นหรือได้ลาภผลมาแล้วก็ต้องถูกคนอื่นแบ่งปันไปนั่นเองนะครับ อันนี้เราก็จะเข้าใจแล้วว่า พื้นฐานของการทายเนี่ยเลขตองเนี่ยไม่ได้ยากแต่อันดับแรกที่เราต้องจำคือ พื้นฐานของการทายปากใจที่นั่งก่อนดาวคู่ มิตรคู่ศัตรูที่จะส่งผลทำให้เกิดการพยากรณ์ในรายละเอียดต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อเราได้ พื้นฐานของดาวคู่มิตรคู่ศัตรูเพื่อมาบั่นทอนกำลังแล้วแล้วก็ เชื่อมไปถึงภพต่างๆเพื่อจะเล่าเรื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานในการทายปากใจที่นั่งแล้วถ้าสมมุติเราจะมาดูการงานล่ะ เรามาดูการงานเขาเป็นยังไงนะครับ การงานเราก็จะดูที่ภพกรรมะอย่างเดียวนะครับก่อนอันดับแรกนะครับ การงานของเจ้าชะตาเอง ไปดูซิว่าเป็นยังไง ก็ ไปดูที่ดาวเสาร์นั่นเองนะครับดาวเสาร์เป็นอะไรกับชะตาเขา ดวงชะตานี้มีดาวเสาร์เป็นกาลีในตำแหน่งการงานเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเอง ก็ทำงานไม่ติดที่ทำงานซ้ำๆแบบเดิมๆทำได้ไม่นานโยกย้ายเรื่องงานบ่อยมีปัญหาเรื่องงานมากกว่าผู้อื่น แล้วก็สหชาติเป็นกาลีเพื่อนน้อยญาติพี่น้องน้อยอยู่ไกลเพื่อนสังคมไม่ค่อยเกื้อหนุนถ้านางเป็นกาลีก็เก็บเงินไม่อยู่นะครับ แล้ว มันจะมีเรื่องคู่ดาวเข้ามาอีกแล้วเห็นไหมครับ7นะครับฐาน21 21เนี่ยก็คือกำลังของดาวศุกร์นะครับ ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูนะครับศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูถ้าเราจำเรื่องดาวคู่ดาวที่ให้โทษคู่ดาวที่เป็นคู่ศัตรูปั๊บเราก็จะจำเรื่องอ๋อมันให้โทษนี่เพราะฉะนั้นงานเขาเนี่ยมีศัตรูตลอดนั่นเองมีขวากหนามมีอุปสรรคมากกว่าคนอื่น ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ย ในการพยากรณ์ ผมจะ พูดถึงสิ่งที่จะได้รับมาเนี่ยมักจะต้องรอคอย ถ้าในตำนานพระเคราะห์ชาติเวรเนี่ยก็จะเล่าถึงว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเนี่ยก็มีดาวเสาร์ซึ่งเป็นงู กำลังจะไปกินกบซึ่งเป็นดาวอังคาร แล้วกบเนี่ยกระโดดหนีเข้าไปในต้นไม้ ซึ่งมีลูกเทวดาอยู่ ลูกเทวดาเนี่ยเป็นดาวศุกร์นะครับลูกเทวดาเป็นดาวศุกร์ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นงูเนี่ยกำลังจะไปกินกบในใต้ต้นไม้ที่ดาวศุกร์อยู่ลูกเทวดาก็เลยบอกงูว่าเจ้าห้ามมากินกบในพื้นที่ของข้า สุดท้ายแล้วงูจะได้กินกบไหมงูก็ไม่ได้กบก็ได้แต่รอกบที่จะออกมาเพื่อตัวเองกินทั้งที่กบเป็นอาหารตัวเองเพราะฉะนั้น ถ้าเราเอาความหมายของนิทานพระเคราะห์ชาติเวรมาเชื่อมในการเล่าเรื่องการงานเขาเจ้าชะตาเองเนี่ยผลประโยชน์อะไรที่จะได้รับเนี่ยมักมีคนอื่นขัดลาภ ตลอดในเรื่องงานแล้วก็แทนที่จะได้งานได้เงินมาก็ต้องรอก่อนยังไม่ได้เขารับปากไว้แล้วว่าจะให้ก็ยังไม่ให้สักที นี่ก็คือการทายความหมายของตำแหน่งการงานจากคู่ดาว นะครับ ไม่ยากเลยในการเรียนรู้ในเรื่องเลข7ตัวถ้าเราจำคู่ดาวคู่มิตร คู่ศัตรูคู่ธาตุคู่สมพล จะช่วยเสริมในเรื่องคำพยากรณ์ของเรา แม้แต่เป็นเลขตองเลขที่เหมือนกันก็จะสามารถทายได้อย่างแม่นยำและก็ง่ายได้นั่นเองนะครับมีคู่ศัตรูอีกหนึ่งคู่ศัตรูก็คือ ภพปัตตนินั่นเองนะครับปัตตนิเนี่ย ดาวพุธ กับราหู พุธอันธพาลอาละวาดราหูนะครับโอ้โหในดวงชะตานี้มีดาวคู่ศัตรูเกือบทั้งหมดเลยนะเนี่ย พุธอันธพาลอาละวาดราหูเนี่ยก็ทำให้ตำแหน่งคู่เขาเนี่ย เกิดปัญหาขัดแย้งกัน เกิดปากเสียงเกิดคดีความร่วมกับราหูถูกฟ้องร้องเรื่องคดีความในเรื่องคู่ พุธกับราหูอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ย บ่งบอกว่า ตัวเจ้าชะตาในเรื่องนั้นเนี่ยมักถูกเบี้ยวสัญญาข้อตกลง คุยกันแล้วนัดกันแล้วตกลงกันแล้วไม่ทำตามคำพูดเพราะฉะนั้น แต่งกันแล้วจดทะเบียนกันแล้วก็หย่านั่นเองเพราะมีคู่ศัตรูมานะครับ แล้วอีกตำแหน่งหนึ่งครับจันทร์กับครูเป็นอริแก่กันโอ้โหดวงชะตานี้ทำไมมีศัตรูเยอะจังเลยเป็นเลขตองเนี่ยจะมีดาวคู่ศัตรูค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเวลาทายก็จะมีอุปสรรคปัญหาแต่ละเรื่องไม่เหมือนกัน ตัวเจ้าชะตาเองมีมรณะ นะครับมีมรณะเป็นดาวพฤหัสมีตนุเป็นดาวพฤหัสแล้วก็มีอตะเป็นดาวพฤหัสฐานดาวจันทร์เป็นคู่ศัตรู ดาวพฤหัสจันทร์ปันตัวหาผัวเมียมิได้พักได้เสียขันหมากมั่น จันทร์กับครูเป็นอริแก่กันเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้มีดาว พฤหัสจันทร์ เจ้าชะตา ปันตัวหาผัวเมียมิได้พักได้เสียขันหมากก็คือเจ้าชะตานี้จะต้อง อยู่ก่อนแต่ง มีคู่ก่อนที่จะได้แต่งงานบางดวงชะตาก็คือไม่ได้แต่งงานอยู่กันไปเลยไม่ได้สินสอดทองมั่น แล้วก็จันทร์กับครูที่เป็นอริแก่กันในตำแหน่งในการ พระเคราะห์คู่ศัตรูเนี่ยก็จะบอกว่า เมื่อเป็นคู่ศัตรูกันแล้วมักจะขัดแย้งเพราะความคิดเห็นเพราะความหวังดี เพราะว่าในตำนานพระเคราะห์ชาติเวรที่เกี่ยวข้องเนี่ยพฤหัสกับจันทร์เนี่ยเป็นพ่อกับลูกกัน พ่อก็หวังดีกับลูกให้ทำอย่างนี้ลูกก็ไม่อยากทำอย่างนี้ก็เลยกลายเป็นศัตรูขัดแย้งกันแต่ตัดกันไม่ขาดเพราะเป็นพ่อลูกกันนั่นเอง เจ้าชะตาเองเมื่อมีใจตัวตนแล้วก็มรณะเนี่ยที่เป็นคู่ศัตรูกันจึงทำให้เป็นคนที่บางครั้งตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ลังเลโลเล ไม่แน่นอนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็มาเล่าเรื่องดวงชะตาตองให้ฟังนะครับมีคู่ศัตรูครบเลยนะครับอาทิตย์ผิดอังคารนะครับ พุธอันธพาลอารวาสราหู ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูจันทร์กับครูเป็นอริแก่กันเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ ชีวิตก็ค่อนข้างจะเหนื่อยยากนะครับแล้วก็ ในความหมายอื่นๆที่เกิดจากการพยากรณ์เช่นในตำแหน่งลัคนาในตำแหน่งอื่นก็จะสามารถทายเรื่องราวได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ นักพยากรณ์ทั้งหลายที่เรียนรู้เรื่องการดูดวงเลข7ตัวเมื่อเจอดวงชะตาที่เป็นเลขตองไม่ต้องกลัวนะครับพื้นฐานที่เรามีอยู่แล้วสามารถนำไปใช้พยากรณ์ได้ สามารถที่จะ นำมาบอกเล่าเรื่องราวของดวงชะตาชีวิตของบุคคลคนนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ ผมเปิดคอร์สสอนนะครับแล้วก็อาจจะมีคลิปลงมาน้อยลงเพราะว่าทำสื่อหลายอย่างนะครับ ก็ ยังไม่ลืมนะครับที่จะทำคลิปถ้ามีไอเดียอะไรใหม่ๆในการที่จะเล่าเรื่องแล้วก็แนะนำเพื่อนๆที่เรียนรู้เรื่องการดูดวงก็จะนำคลิปนำมาเสนอให้อีกเช่นเคยนะครับฝาก Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับหายใจไม่ทันละ <laughs> ขอบคุณครับ